วันนี้จะพามาแงะหอยนางรมนะครับ สดๆ นี่ เดี๋ยวพามาแงะนะครับ มันอยู่หน้าประตูแงะยาก เดี๋ยวเราจะไป แงะ แล้วก็กินกันสดๆ
ง่ายง่าย
อันนี้อันนี้ตายละ นี่นะครับ
อื้อหือ
ขอให้ขอให้ดู
อืมมีเคาะให้ดูด้วย
ขอให้ดูขอให้ดู
นะคะ
ลูกค้ามาเอง
เออ
จะแตก
ใช่ใช่
นี่ เห็นเนื้อไหม นี่
กินโชว์กินโชว์
นี่ตัวตัวใหญ่ด้วย
เจ๊กินโชว์
สุดยอดอ่ะเบิร์กิน
เบิร์ดกินโชว์ดิเบิร์ด
เบิร์กินโชว์ อ่ะ เอาเอาเปลือกออกหน่อย อ่า
หอยใหญ่มากเลย
ยอดหวาน
มีล้างนะครับเรียบร้อย
นี่ถ้าล้างแบบเป๊ปซี่นะโคตรหวานเลย
โหมีสูตรใหม่อีก
ใช่ล้างเป๊ปซี่สุดยอดเลย
นี่ เนื้อ
เอาน้ำเปล่าข้างหลังล้างล้างก็ได้
โอ้โหอย่าบอกนะ
เราเทพ เอากินกันแล้ว
เอาเลยเหรอ
ของอร่อยมันอยู่ตรงเนี้ยแหละ
เราล้างน้ำนิดนึงก็ได้ เพื่อความชัวร์อยู่มาใกล้ๆ ฟืบ อ่ะ นี่ท่านผู้ชม อือหือ สดมากของแท้เลย อร่อยจริงๆ
จ้ะ
ของแท้เลยใช่ไหม
อันนี้พาลูกค้ามามากินหอยนางรม
เหมือนเต้เป็นไต่อ่ะ
เลยเป็นไต่เต้เป็นไต่ ไต่พาทัวร์
ฮะ
สายพาทัวร์ครับ
เออ
แกส่งให้ไปดิ
ใช่ โอ้โหกินได้เลย
กินได้เลยกินได้เลย
ค่ะท่านเบิร์ต
ให้แกกินเลย
กินได้เลย
อยากกินนะอยากกินเนี่ยเหรออ่ะ
มันก็สดไปปะ
เอานี่แหละล้างน้ำเอา
เหรอ
เอาลองเรือ เดี๋ยวเขาถ่ายให้ โอ้ อร่อยอร่อยจริง
เหรอ
อืม ทิ้งดิทิ้งดิฝาทิ้งไป
อืม อืมมันเค็มๆมันก็
มันสดมันสด
อืมมันสดเออ